สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะ ตอนนี้เราก็จะถอนคอสมอสไปปลูกสวนหย่อมนะคะ เอฟ ซี นะคะ
คือมันไม่เข้าใจพี่อย่างนี้แหละไอ้ไอ้ความ
ไป ลงมือ
อ๋อได้ได้
โอ้ย ดอกมันกำลังงามงามนะพี่น้องเลย
เอาน้ำตาลเปรี้ยวให้คุณเรียกห้าถ้วยใช่ไหมขายเก่งนะคะหน้าตาก็ดี ได้จ้าได้จ้าโอนแล้วสองร้อย
รถไฟรถเอฟซีบ่มาน่ะบ่
ไม่น้อยล็อกตัวไว้ล็อกตัวไว้
อันแล้วแล้วบ่คันบักบินขอแต่พูดเหมือนว่าเขาประดับให้หรือยังเด้
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับพี่ก้อยปล่อยปล่อยปล่อยตัวได้ไหมน้อย
โอ้อันนี้ไปประดับของอันนั้นดีกว่า
พี่ก้อยยังสิบถ้วยแล้วนะ ปล่อยตัวได้ไหมน้อย
นี่นะคะ เราก็จะถอนเอาไปปลูก สวนหย่อม
มามามายายหมอนพอแล้วอย่าไปเอาเยอะผูป้าฮันนี่เอาไปแล้วหนุ่ม
ฮะ
ป้าฮันนี่เอาไปแล้วไม่ต้องเอาเยอะ
กลัวปลูกไม่หมดเหรอ กลัวปลูกไม่หมดเหรอ
อ๋อมันบ่เบิดของมันแดดมันเหี่ยวบ่เสือ
อยู่แล้วท่านสอง ตัวละคือสองได้แล้ว หกร้อยให้ลุงพัน ลุงบ่าว สองร้อยให้ลุงพันกับลุงบ่าว แต่งตัวทันขายดีขายดี
มันกำลังขึ้นใหม่เยอะแยะเลย
เช็คก่อนจับตัวพี่ทองเพียรไว้นะไม่น้อยจับตัวพี่ทองเพียรไว้ก่อน จับตัวพี่ทองเพียรไว้ก่อน เดี๋ยว ระหว่างระหว่างพี่ก้อยกับพี่ท้องเพียรพี่ชอบของใครครับ
โอ ยดอกกุหลาบ อยู่ข้างล่างพี่น้อง โอ้เขาเอาต้นอะไรมาอีก
ของใครยังไม่มา วันนี้วันเสาร์ขอให้ใครขายดีๆปังๆนะจ๊ะครับผม
ไทยบ้านนอกคนอะไรมานั่น
ขอบคุณครับ
โอ้ยดอก ดอกผักเสี้ยนสวยมาก
ด้วยละยี่สิบอ่ะ
เอฟ ซี ไปดูดอกผักเสี้ยนสวยมาก
ด้วย
ดอกผักเสี้ยนสวยจริงๆ โอ้ยจะมันงามหลาย งามอีหลี สวยมากๆเลย ทำไมสวยแบบนี้อ่ะ สวยจริงๆโอ้ยเดี๋ยวจะไปสวนหย่อมก่อน โอ้ยงามหลายพี่น้อง สวยจริงๆเลยโอ้ย เมล็ดเขาก็ร่วงเต็มคอยดูนะเขาจะขึ้นมาเป็นไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนต้น
ขอดูมา
หนึ่งเมล็ดเขาฝักหนึ่งนะโอ้เป็น เป็นพันๆเป็นร้อยๆ ทำไมสวยอย่างนี้ ยิ่งแก่ยิ่งสวยยิ่ง
อันนี้คือ
บานเช้าโอ้มองไปสุดตา
ตามใจแก้ว
ตอนแรกว่าเขาจะตายและจะตัดทิ้งแล้วทำไมมาเป็นบานรอบสองรอบสาม สวยขึ้นสวยขึ้น ยิ่งแก่ยิ่งสวย ปล่อยคลิปก่อน ลืมสต็อปคลิปมากหรอกลืมเจ้าของ ทำต่อนะคะ มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี มาซอยกันปลูกเหลือหลายอยู่เด้อ ไม่มาช่วยก็เข้ามาเยอะๆเด้อ เอฟ ซี จ๋า มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ถ้าไม่มี เอฟ ซี เนี่ยพวกยายก็อยู่บ่ได้เด้ เอฟ ซี น่ารักทุกคนนะคะ อุ้ยดอกกันนี่งามงาม บางคนเขาก็เรียกดอกดาวกระจายบางคนก็เรียกคอสมอสแล้วแต่ใครจะเรียก ยายฮันนี่รับไปขนมาล่ะ สวัสดี เอฟ ซี อยู่ในช่องยายฮันนี่สวัสดีทุกคนอยู่ในช่องยายสมรเด้อจ้า นอนเปิดพัดลมทางเจ้าของสองมือน้ำมูกไหลหลับพี่น้องเลย เพราะมันอากาศร้อนเดี๋ยวกลางวันร้อนเดี๋ยวกลางคืนหนาวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ปรับสภาพไม่ทัน
เดี๋ยวเรามาปลูก
มันได้มีเสียมหน่อย
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ มา มาปลูกกันอีกนะคะหย่อมนี้เนาะ
โอ้ ขอกำลังใจหน่อย
จะมาปลูกหย่อมนี้กันให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยลงรันเนาะ
มันมีต้นอะไรนะต้นข้าวเขาเรียกต้นข้าวบ่อยแม่บุญถิน อันนี้ต้นข้าวเนาะนี่
ข้าวนั่นแหละ
ที่ว่าเอาฟางมาใส่แล้วมันก็กลายเป็นอันนี้ อืม
เอาติดติดกันเลยด้วยหมอนเพราะว่ามันเยอะ
จ้า
เอาให้มันปุ๊บปุ๊บเลยข้างในนกก็เอาเลย
เอาให้มันบานสะพังแล้วก็นั่งถ่ายรูป
เออนั่นแหละอันในกลางๆที่มันโล่งๆนั่นก็
ค่อยจะกระโดดแหวกเข้าไปถ่ายรูปอยู่ข้างในคุณแหละ
เอาไป นั่นแหละ เอามันติดติดกันเลยเพราะมันเยอะ
เสียงรถนี่คุ้นๆว่ะได้ยินเสียงรถเราก็จำได้นะว่ารถใคร
อืม
ค่อยไม่ต้องหันไปดูก็ได้ว่าเป็นใครอะ
อืม
รถนี้เสียงนี้มันมีอยู่คันเดียวนะ
อืม
พี่ลาวัน ชาแนล เสียงรถจำได้ จำได้ไม่กระทั่งเสียงรถ อ้าว คนสวยมาแล้ว คนสวยมาแล้วเหรอ โอ้ยให้มาเลยค่ะ เอาเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะสองร้อยก็ได้ค่ะร้อยห้าสิบก็ได้ค่ะ
อืม
ไม่ต้องเกรงใจค่ะคนสวย
ตอนนี้หิวสติ๊กเกอร์
ตอนนี้หิวสติกเกอร์นะคะคนสวย คนสวยไม่อยู่คิดถึงจังเลยอ่ะ เอาอะไรมาฝากมั่งอ่ะ มีแต่หัวใจกับรอยยิ้ม <laughs> อันนั้นมีทุกคน อันอันนั้นมีทุกคนไม่ต้องพูด
นี่วะ
มีทุกคนนะคะไม่ต้องพูดอันนั้นน่ะมีทุกคน
มันปุเป็นเหมือนมีปุลงลุก
เออนี่นะ
มันก็นอนนายหดน้ำคอยหดน้ำก็นอน
อืม มาแล้วมันก็มันก็ เด้งขึ้น ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเช้ากับเย็นมั้ง
อะไรนะ โอ้จะไปรู้เรื่องแล้วยังไม่ได้ดูลายดูเลยเลย
ลำตอนเช้ากับตอนเย็น
ยังไม่ว่างเลย
ฮะ
มีค่อยอยู่บ่ เหรอ ค่อยยังไม่ได้ดูลายเลย งานค่อยก็ยังบ่เสร็จ
รอบสามสิบคนลำทุกคนตอนเย็นน่ะเพราะว่ามันมีชาวบ้านด้วย
เหรอ โอ้ โอ้ อืม
รอสามสิบคนนะ
อืม
ไม่รู้
รีบปลุกงอนค่อยจะเมื่ออาบน้ำแต่งตัว
รีบอยู่ยาย
ปลุกอยู่ยาย <laughs> ปลุกอยู่ยายเนาะ
อันเดี๋ยวผู้จัดการเซ็นเสียเซ็นเจ้าก็สิเอิญมาใส่
เดี๋ยวจะนอนก็เอิญล่ะ
ผู้จัดการหาย
เดี๋ยวแล้วก็จะเอิญนี่ละเอออย่ากดดันนะ กดดันนี่ตั้งแต่เช้าคุณ
พวงกุญแจมอเตอร์ไซค์อ่ะ
หยุด หยุดทำงานมาล้ำว่าสนะ ได้แสนแล้วว่าสนะโอ้
ผู้ใด ผู้ใดว่า
เสียแล้วเสียขานั่นแหละ
เสียเซ็นว่ะ
โอ้ย แสนก็สิแสนหั่นดอกวะ เบียกยังบ่แล้วก็สิ
เออ
บ่ได้ไปหั่นแล้ว เดี๋ยวนี่ตรงกลางมันเด้
ตรงกลางมัน
นี่มา นี่นี่
บ่
นี่
เอาอยู่บ่
เออใส่ด้วย
ยายก็คิดว่าบ่ได้เอา
เอาแล้วเอา ใส่แล้วล่ะตรงไหนมีวนว่างอย่าให้มันว่าง สิเลย ใส่เข้าไปมันนึ่งถึงพืชโลด เอามัน
มันใหญ่ขึ้นมันก็เป็นของเฮา
เออ เอา
ฝีมือไผฝีมือเฮา
อืมใส่โลดใส่ละลายเข้าไป
แต่มันถามว่าผู้ใดปลูกเฮา
จุ่มจุ่มจุ่มเข้าไปโลด
ผู้ใดเนาะจุ่มไว้ปัจจุบัน
ให้มันแล้ว
เอ้นี่ก็ยาสมอน
เออ ไปสิจุ่มเขาแล้วแล้วเฮ้ย มันงามงาม อืม
มันหากับมันเอ็นมันตื่นนะ
อืม
มันจะนอนก็งุ้ย
ไดโว่มันมาลงนี่ฮัน
มาเด้อเอฟซีมาเด้อ
โอ้
พัดพัดพัดนะ ไดโว่มันมาลงเจือนเบิด
ฮะ อยู่ใส่
นี่ละ
ไม่ได้คอยคือแถวนั้นเด้ออันสายนี่นะ
มันแห้งมันบอก
มันแห้งน้ำนะมันก็หักไปเห็นไอ้ตื่นน่ะไม่ได้ว่า
อืม อืม
ไม่ถ้าถ้าถ้ามันแห้งก็เท่ากับอย่าเอาใส่ต้นมัน
ไอ้ตื่นเด้อ
ตัวต้นมันก็พาดอยู่ดีนะมันไหลแห้ง
ต้นมันอ่อนให้เนี้ย
มันบึ้มบึ้มมันบอก
อืม
เพราะว่ามันหูใหญ่น้ำ
อืม
เอฟ ซี ฟังออกไหมคะ
หูใหญ่
หูใหญ่คือรูใหญ่นะคะ
หูใหญ่
ถ้าฟังไม่ออกเดี๋ยวยายจะแปล
สายน้ำมันใหญ่
ภาษาอีสานคำภาษาไทยคำนะคะ
อืม
เอฟ ซี นะคะอย่างงนะคะอย่างงเด้อ
อืม
ผู้ใดหูกับซอยแปลกันเด้อแอดมินข่อยมาพอคนมาเนาะนี่แอดมินข่อยก็ได้
ฟัง ฟังยายสมอนเด้อ เอฟ ซี เด้อคอยสาวงามสาวเงยแล้ว คอยสาวงามมากแล้ว
เอฟ ซี ก็คุยกันไปก่อน ภาษาไทยวรคำภาษาลาวรคำเด้อ
ค่ะ
พากันเฮ็ดพากันทำพากันทำพากันสั่ง
อืม อืม
ปลูกแล้วก็เสร็จ แล้วเราก็ไปแต่งตัวกัน
นี่นะคะ
แต่งตัวให้เจ้ยสวยๆเด้อมื้อนี้
คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับนี่หน้าลุงพลนะคะ
ขึ้น
นี่ค่ะเจ้ยก็ โอ้เงิน
เจ้ยสู้
โอ้เจ้าเลยเจ้ย
ๆเจ้ยสุดยอดเลยเจ้ย
เจ้ยฮุบปึ๊บเลย
ปึ๊บจังไหนไป
แน่แน่นอนแน่นอน โอ้ยเขามาขุดหลุมทั้งนี้ค่ะอาจารย์ เจ้ยปุ๊บปับปุ๊บปับมาเจ้ย
เจ้ยเร็วหนีเฮ็ดหยังก็ได้เฉพาะจะขึ้นเขาได้
เจ๋วมากมากเลย เจ้ยไม่ได้ล่อแซ่เด้อ
สาวเจ้ยเก่งมาก
อ๋อขุดใส่ ใส่หัว
ทำงานแข่งเวลานะคะ เอฟ ซี
ตอนนี้แข่งเวลาเด้อบ่ได้แข่งอีหยังเด้อ
อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อ
ให้ เอฟ ซี คุยกันเองไปก่อนแป๊บเดียว ไม่เป็นไร เอฟ ซี บอก ทำไปโลดยาย ยายหลายๆเลยทั้งหลายยายทั้งสามยายนี่แหละ ยายเหลือน้อย ยายเขาเสียไปมือไหนประท่านหูอยู่
ถ้าเขาไว้ดอก
วันนี้เห็นหน้ากันพรุ่งนี้อาจจะไม่เห็นก็ได้
ตอนเช้าๆเราก็ให้เวลากับสวนลุงพล
นี่นะคะ เอฟ ซี สวัสดีสามสิบท่านนะคะ
แล้วก็สายๆมา
ก็อัน
ให้เวลา
มาท่านถึงสองร้อยอยู่บ่
เสียขา
เครื่องชั่วโมงหรือบ่ท่านถึงสองร้อยป้าติโต เพิ่นไปใส่เบิด ขอสองร้อยแน่
ตอนนี้เราก็
คลิปนี้ทำไมยาวจัง
ให้เวลากับเพื่อนๆ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายด้วยเด้อ เป็นอย่างคืออัน
ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆก่อนนะคะ
ให้ดูยาวๆไปเลยเป็นหนังม้วนยาวไปเลยนะสนะ
จุ่มลงหล่น
คันไปถามหากับมึงเฮาจุ่มเองเนี่ยสิเนาะ
อืมเพิ่นบ่มาเบิ่งดอก
ลูกแล้วก็แล้วเนาะ
เพิ่นเบิ่งแล้วก็แล้วมันบ่ได้เลาะดอก อืมเพิ่นบ่จักดอกลุงพล
อันนั้นเวลามันบานขึ้นเพิ่นก็ว่าโอ๊ยมันขึ้นงามแท้ขนาด
เออเพิ่นจักแต่ตอนนั้นล่ะ ตอนนี้เพิ่นเล่งแต่สวนกุหลาบเพิ่นว่าโอ้
ดอกกุหลาบเพิ่นงาม
อืม
เรือมันหก
มันเลยหกเลยพอสมอดออกเพิ่นก็โอ้ยเห็นกุหลาบแล้วเพิ่นก็ว่าซะเด้อ
บ่ได้เห็นดอกคนมาสั่ง
เห็นคอสมอสนะ ถ้าอยากเห็นคอสมอสต้องมาดูสวนหย่อมนะคะ อ้าวกูอึ้งอึ้งอึ้ง เอฟ ซี เห็นไหมอึ้งอึ้งอึ้ง
ใครจะกินซัวอึ้ง
ไปกินซัวอึ้ง มาเด้อ จุ่มลงหมอนจุ่มลง
จุ่มอยู่จุ่มอยู่ยาย ผู้จัดการสร้างจุ่มแล้ว
จุ่มจุ่มจุ่ม
ผู้จัดการลานเซ็นเสียเซ็น เดี๋ยวเสียเซ็นเอิ้นหาอีก
เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียเอื้นอีกกดดันนะ
กดดันนะทำงานวันนี้นะกดดัน
เราก็อยากทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะตอนเช้าๆเนาะ
นี่เด้อนี่
เฮ้ยแจ๋วหมอน
งามแห้ง
ได้ใจเหรอวะ
ฮะ
ได้ใจแท้ แจ๋วเลย
งามครับ
<laughs> จุ่มลงจุ่มลง เฮ้ยเออแบบนี้ไหม
นี่แท็กซี่แหละพี่น้องแท็กซี่ว่าปลูก
เออ จะปลูกอีหยัง
ขัดสั้นเขาจะมาถอน
ปลูกที่ละต้นสองต้นมือไหนมันสิแล้วฮอดปีหน้ามันก็บ่แล้ว
อืม อย่าถามหาคนปลูกก็แล้วกัน
จุ่มลง ไม่ถามรถมันงามก็ได้
งามกระดอก
อืม
หนังนี้ยาวนิดหนึ่งเด้อ เอฟ ซี
อืม
ไปสิบครึ่งอันนั้นแล้ว
อ้อมอยู่แล้วเนาะ
พระท่านได้ลงละอันนั้น คลิปข่อยนะ <laughs> สิบห้านาทีเราก็ว่าลง
เออ
เสียเบิ่งเบิ่งให้อิ่มอิ่ม
เอาเป็นอะไรก็ย้ายมันอ้อมเด้อหมอนเด้อ
จ้า เดี๋ยวจะลงคลิปก่อนมันโดนแล้วมันสิบห้านาทีแล้ว
เออสวคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
โอ้ยสว่าเหลือหน่อยจักเมื่อใดเขาเสียไปยังมาอยู่
อืม นี่
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
เช้าเช้าเราก็แบ่งเวลาให้กันและกัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลงคลิปก่อน
เราก็แบ่งเวลาให้ซึ่งกันและกันนะคะ
โอ้คลิปนี้ดูยาวๆเลยนะคะ สิบหกนาทีสี่สิบเจ็ดวิ
โอ้โห
ปา